อะไรงัวอะไร เฮ้ย มึงเห็นกูบ่นี่
อิหยัง กระตาข่อยก็บ่ได้บอดนะวะ นี่ข่อยกวาดให้เบิ่งก็ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ข่อยกวาดให้เบิ่งก็ได้นะ มันมีสิทธิ์หยัง เอ้า ย่าเฮ็ดหยังน่ะ
แต่งตัว
ไปไสอีก
ไปเปลี่ยนยางฟัน
ไปกับไผ
ไปกับอีแม่
มา อ้ายเฮ็ดให้ อ้ายนี่สุดยอดช่าง
โอ้ย ไปตัดผมมาใหม่บ่
เออ ธรรมดาแหละเนาะ ตัดผมมาเนาะ
เออ รอเลย รอเลย
ผู้เฒ่าตัดยังดีนะ ยังเท่นะ แต่เป็นผู้อื่นตัดนี่ ถ้าผู้เฒ่าตัดคนอื่นนี่บ่เท่นี่ ฮ้ายเลย ฮ้าย
แล้วตัดให้ก็ได้ ทีหลังก็บอกช่างฝน
โอ้ย เซา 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 ห่วย มาเดี๋ยวอ้ายรีดให้ อ้ายรีดให้อยู่
รีดตั้งแต่คนเฮ็ดผมแบบนี้ นี่นะมาก็ได้
เอามา
อย่าถืกหน้าผากนะ
เออ เดี๋ยวสิเอามันดัดขึ้นนะ
อย่า เฮ้ย อย่าดัด ดัด อย่าแฮงเด้อ เจ็บเด้ ให้เห็นแฮงเด้อ
เออ โอ้ โทษ
เมื่อยละ เมื่อยละ มันอะไรงัวอะไร เฮ้ย
เออ นี่เท่แล้ว บอกแล้วว่าถ้าดีอ้ายเฮ็ดเนาะ
เฮ้ย มึงเห็นกูบ่นี่
อิหยัง กระตาข่อยก็บ่ได้บอดนะวะ
อุ้ย บอกนี่แหม ก็กูฮู้ว่าบ่ได้บอด มึงก็เกรงใจกูแน่ กูนี่นี่
เจ้าเป็นหยังบ่เนี่ย
เอ้า ก็กูเป็นพ่อ
เจ้าก็เป็นเจ้า เป็นหยังบ่นี่
ก็กูแหม
เจ้าแหม
มึงก็บ่เกรงใจกู
เอ้า ก็เจ้าแหม
พ่อบ่เกรงใจเขาติมาให้
เนาะ
อยู่นี่
โอ้
โธ่ มึงคักเนาะ เศร้า เศร้า ทุกมื้อนี่มึงคักเนาะ มึงก้าวหน้าเนาะ พัดกูบ่ปากบ่เว้านี่ มึงเอามึงไงเลย หอมหัวหอมหยังล่ะก็ไปเฮ็ดอีหยังให้ มันเกินไป บักหน้าใหญ่กองเพล บักอือลือ บักอาลาด บักผักบ่ล้าง
เฮ็ดไป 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 เฮ็ดไป
เฮ็ดหยังไป
เฮ็ดไปหั่นน่ะ
กูมาแต่เฮ็ดเวียกกูแล้ว กูมาเห็นว่ามึงเฮ็ดอีหยังแบบนั้น มึงต้องเกรงใจกู กู มึงบ่เกรงใจกูบ่ ไม่ มึงเฮ็ดอีหยัง มึงบ่สนใจอีหยังกูเลย มึงมีแต่
เกรงใจหยัง ที่ซุมนี้ข่อยกวาดให้เบิ่งก็ได้น่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ข่อยกวาดให้เบิ่งก็ได้น่ะ มันมีสิทธิ์หยัง โอ้ย พ่อใหญ่นี่ นี่น่ะ โอ้ย พอแล้ว ไม่มีอารมณ์เลย
อุ๊ย อันนั้นก็เห็นเขากวาดอยู่ซื่อ
อยู่ซื่อ
อุ๊ย คือบ่ปากบ่เว้าเนี่ย
ไปไปไป เบิดอารมณ์แต่งตัวละ ไปใส่ก็ไป ไปแม่
โอ้ ทรพีเทิงคูเลยว่ะ มันบ่ฮู้จักเกรงใจพ่อเกรงใจแม่เลยว่ะ
พ่อพี่คือกันแหละ บ่ฮู้จักเกรงใจลูกเกรงใจเต้า
ฮะ พ่อทรพี
โอ้โห อย่าเกรงใจลูกเกรงใจเต้า
โอ้ นั่นอับปีอีหลีว่ะ มันเฮ็ดอีหยังมันบ่สนใจพ่อ มันต้องสนใจพ่อแม่แน่ติ พ่อย่างมาก็ เออ เฮ้ย พ่อเดินมาก็ต้องเว้าจังซี่
เฮ้ย เพิ่นจ่มอีกแล้ว ต้องว่าจังซี่ เพิ่นมาว่าอีกแล้ว เพิ่นขัดขวางอีกแล้ว
โอ้ย กูนายเว้ย วัยรุ่นสมัยนี้ มันบ่แพงเนื้อแพงโตอีหยังเลยบ่ มันต้องเคารพซึ่งกันและกันได้ไหม
เฒ่าก็อยู่ส่วนเฒ่า อันนี้มันยุคสมัยใหม่แล้ว มันบ่แม่นยุค 90 แล้ว
โอ้ย กูนายเว้ย โอ้ย กูรับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ผมรับบ่ได้ดอกแบบนี้ รับบ่ได้ หน้าไงมันก็ไปเร็วเถอะวะ นั่น จ่มหยังบ่ได้เลย จ่มแล้วสูย่างหนีหมด หนี หนี ให้กูอยู่ผู้เดียวนี่ เฮ้ย ลูกหลานเจ้าเป็นบ่แบบนี้ ปวดสมองนำ ยิ่งสอน ยิ่งเฮ็ดใส่ โอ้ย กุ้ม ไอ้ยะ